สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูโบ คุณครูผกามาศนามนานะคะ สอนระดับชั้นอนุบาล สองทับห้า โรงเรียนเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าหนูน้อยนักสัมผัส มีอะไรบ้าง อ่า เราจะมาเรียนเรื่อง สัมผัสทั้งห้าสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้างคะ รู้ไหมเอ่ย สัมผัสทั้งห้า ถ้าไม่รู้ไปฟังคุณครูโบเลยนะคะ หนึ่ง การมองเห็น สอง การได้ยิน สาม การดมกลิ่น สี่ การลิ้มรส และห้า การสัมผัส ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องที่หนึ่ง การมองเห็น คุณครูโบมีเพลงมาให้นักเรียนฟังก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดูอีกรอบนะคะ เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่ง ต้องตั้งใจฟัง ต้องตั้งใจดู อ่ะโอเค วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการมองเห็นนะคะ อยู่ในหน่วยหนูน้อยนักสัมผัส อ่ะก่อนที่เราจะเรียนเรามาดูซิ คุณครูมีกระดานสีมาให้นะคะ ดูกระดานสีของคุณครูเป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ อ่ะกระดานสีของคุณครูมีรูปร่างลักษณะยังไงคะ นักเรียนรู้ไหมเอ่ย อ่ะเป็นรูปร่างของวงกลมนะคะ แต่เป็นวงกลมที่มีหลากสีไม่ได้มีสีเดียวนะคะ เราลองมานับดูซิว่ามีกี่สีค่ะ อ่ะสีที่หนึ่ง สีที่สอง สีที่สาม สีที่สี่ สีที่ห้า สีที่หก สีที่เจ็ด สีที่แปด แล้วก็สีที่เก้า มีสีเหลืองอยู่แถวที่หนึ่งนะคะ สีชมพูเข้มอยู่แถวที่สอง สีเขียวแถวที่สาม แถวที่สี่สีชมพูอ่อน แถวที่ห้าสีน้ำตาล แถวที่หกสีฟ้า แถวที่เจ็ดสีแดง แถวที่แปดสีม่วง และแถวสุดท้ายเห็นไหมคะ สีขาวค่ะ อ่ะ ตรงนี้เราจะมาดูซิว่าเราจะแยกสียังไง เรารู้ไหมคะ อ่า ถ้าไม่รู้คุณครูมีปีโป้หลากสีเห็นไหมคะ อันนี้คือสีอะไรคะ สีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนอยู่แถวไหนคะลูก อยู่แถวไหนคะ แถวที่สี่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ ถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกต้อง อันนี้คือสีชมพูอ่อนนะคะ ต่อมา สีอะไรคะ สีฟ้าแถวไหนเอ่ย แถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามหรือแถวที่สี่แถวที่ห้าคะแถวไหนเอ่ย แถวที่หกนั่นเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ การที่เราจะมองว่าสีแต่ละสีอยู่แถวไหน อยู่ตรงไหนเราต้องใช้อะไรคะ เราต้องใช้ดวงตา ดวงตาของเราก็จะมองไปดูนะคะ ว่าแถวที่เท่าไหร่สีอะไรโดยจะสั่งไปทางสมอง แล้วก็จะบอกเราว่าอ๋อสีเหมือนกัน สีฟ้าเหมือนกันก็อยู่ตรงนี้นะคะ สีเหลืองเหมือนกันก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าการมองเห็นนั่นเอง ดังนั้นดวงตาของเราจึงมีความสำคัญใช่ไหมคะ ถ้าเรามองไม่เห็นเราจะรู้สีไหมคะ ไม่รู้ดังนั้นเราต้องดูแลรักษาดวงตาของเราให้ดีนะคะอ่าวันนี้คุณครูโบก็ขอจบการเรียนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ